ทุเรียนนะ
ถ้าจะชนะต้องเลี้ยงให้ได้สี่แถว
เลี้ยงได้สี่แถว
ใช่ ตั้งนอน เฉียงได้หมด
เดี๋ยวหมายถึงว่าตั้งนอนแม่นบ่
ใช่
ตั้งยังไงนอนยังไง
มีการท้ากันเกิดขึ้นครับ
ตั้งจึ๊บจึ๊บจึ๊บต่อไปให้มันได้สี่แถว หรือเฉียงให้มันได้สี่แถว ก็ถือว่าชนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
หมายถึงอย่างนี้
แล้ว
สอนก่อน สอนก่อน
แล้วก็ต่อขึ้นอีก
ใช่
อย่างนี้ใช่ไหม โอเคใช่ไหม
เรื่อย แล้วก็อีกอันหนึ่ง
โอ้ ให้ไม่ได้สี่อันอย่างนี้
นี่พวกคุณชนะแล้ว ถ้าอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือแนวนอนแบบนี้ นี่แบบนี้ก็ชนะ
เอาอย่างนี้มันก็ใครใส่ไวมันก็ได้ไวเลย
ไม่ใช่ ต้องแบ่งเป็นคนละฝั่ง เอ้ย คนละรอบ
เหมือนเล่นหมากรุกกันแหละ
แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่ง แบบนี้
อ๋อ
นี่ถ้าแบบเฉียงนี้ก็ได้
อ๋อ
โอเค เข้าใจ มา
โอเค เอาแบบไหนก่อนเอา
ไม่ ใครจะวางแบบไหนก็ได้
ใครวางแบบไหนก็ได้ แต่ว่า
สูง
ให้มันเสร็จนี่ใช่ไหม
ให้มันชนะเหมือนเล่นบิงโกอ่ะพ่อ เออ เอาใครจะลงก่อน
วางตรงก่อนเลย
วางตรงนี้
ครั้งแรก แล้วไงอ่ะ
เพราะคุณจะลงช่องไหน ลงเลย
ลงคือลงช่องเดิมนั่นน่ะ
ได้ ยังไงก็ได้ คิดว่าจะให้มันเรียงเป็นสี่ตัว
อย่างเงี้ย มันก็ไม่ลงแล้วใช่ไหมเนี่ย มันไม่เรียงเลยใช่ไหม
ถ้าโดนขัด ถ้าโดนขัด ต้องเรียงให้เป็นสีเดียว
เออ ก็เนี่ยหนูขัดพ่อคุณใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ งั้นเอาพ่อคุณกันหนูเหมือนกันเนาะ <laughs> เอาเดี๋ยว นี่แน่ เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ ไม่ได้ ยังไม่ได้เลย มันต้อง เดี๋ยวพอคุณเริ่มเข้าใจละ เดี๋ยวปั๊บตัวนี้ อย่างนี้ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้ โอ้ย
ถ้าอย่างนี้มันจะได้อยู่ไหมน่ะ ได้ไหมน่ะ
ไม่ได้
แล้วพอคุณปล่อยมาอย่างเงี้ยได้ไหมน่ะ
ไม่ได้
เนี่ยมันได้อะไรเนี่ย
มันสามอันอยู่
เออ มันได้สามอัน แล้วพอคุณก็ขึ้นมาขึ้นสี่อันนี่
ใช่ แต่ว่าตอนนี้หนูชนะแล้ว
อ๋อ หนูวาง อ๋อ มันไวอย่างนี้เว้ย เอาใหม่ เอาใหม่ อ๋อ